ช่วงนี้เรา ฝึกนั่งกันเรื่อยๆมา เป็นเวลา หลายเดือนนะ คิดว่าคนที่ได้ทำมาต่อเนื่องนะขยันทำเรื่อยๆเนี่ยน่าจะพัฒนาขึ้น การพัฒนาขึ้นนะเป็นอย่างไรนะก็คือ เราจะรู้สึกว่า เรา เพลินกับอารมณ์เนี่ยลดลงความเพลินในอารมณ์เนี่ยของเราลดลง นะ พระศาสดาให้เราเนี่ยทิ้งความคิดนะ ที่พระองค์ตรัสว่าถ้าบุคคลไม่คิดถึงสิ่งใด นะ ไม่ดำริถึงสิ่งใด หรือไม่มีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมไม่เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ นั่นคือพระองค์ให้เราเนี่ยฝึกทิ้งความคิดไปเรื่อยๆและพระองค์ก็สอนให้เราตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ ดังนั้นเวลา เอ่อเราเจริญภาวนาเรานั่งสมาธิเดินจงกรมเนี่ย ก็ให้เรา ตั้งจิตอยู่กับกายของเราอาศัยกายเราเนี่ยเป็น ที่ตั้ง กายเราจะเป็นในส่วนของธาตุดินนะก้อนกายรูปกายนี้ก็ได้ธาตุดินหรือว่า ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกนะลมที่กำลังไหลเข้าไหลออก วายโยธาตุ เมื่อเช้าก็ เรียกสามเณรกับผ้าขาวมานะเขาก็มารายงานตัวทุกเช้า ก็ถามเขาว่าทำในใจอย่างไรนะเวลาเจริญภาวนา สามเณรหนึ่งผ้าขาวอีกสามก็ ทำในใจในลักษณะเดียวกันนะ เป็นผู้ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็คือ อยู่กับลมหายใจเข้าออกนะแล้วก็ ทิ้งความคิด มันคิดนึกเรื่องใดขึ้นมาก็พยายาม ทิ้งไปเรื่อยๆ ก็ทันบ้างไม่ทันบ้างเห็น แล้วก็รายงานบางคนก็บอกไม่ทันนะบางคนก็บอกทันเหมือนกันแต่เผลอไปนานนะสักพักหนึ่ง นั่นก็คือความเพลินนั่นเองนะความเพลินหรือช่วงที่เราเผลอ นะ หรือช่วงที่เราเนี่ยหลงยึด <coughs> หลงยึดอารมณ์นั้นว่าเป็นตัวเราของเราเราก็จะเพลินไปกับมัน เราเพลินไปกับภพ เราเพลินไปกับชาตินะ เราเพลินไปกับภพหมายถึงเราเพลินใน ในที่ตั้งวิญญาณ นะ ในผืนนั้นนั้นนั้นๆเนี่ยนะ จะเป็นเพลินในรูปเพลินในเสียงเพลินในกลิ่นเพลินในรสก็ตาม เราเพลินใน ผืนนาปานกลางเช่นเพลินในสมาธิ ในระดับปฐมฌานทุติยฌานนะ ฌานหนึ่งสองสามสี่อย่างนี้หรือเราเพลินใน สมาธิระดับอารูป นี่ก็ล้วนเป็นความเพลินทั้งหมด ความเพลินในธาตุธาตุเลวธาตุปานกลางธาตุประณีต ขณะที่มีความเพลินก็จะยังไม่รู้ตัวอะไร รู้แต่ว่าเรารู้ธาตุนี้เราพอใจในธาตุนี้ นะ เรากำลังคิดนึก แล้วเราก็ไม่อยากจะละมันไม่อยากทิ้งมัน ดังนั้นพระองค์ก็แนะนำ อารมณ์อันเดียว ที่ให้ ให้เราเนี่ยเอาจิตมาตั้งไว้ ดังนั้นอารมณ์อันเดียวที่พระองค์ ทรงแนะนำก็คือกายของเรากายคตาสติ หรือจะเป็นอุเบกขาก็ได้ ถ้าในส่วนเวทนาก็ให้เป็นอุเบกขาเราไม่ตั้งไว้กับสุขหรือทุกข์ เราตั้งไว้กับอุเบกขา คือตัวสติปัฏฐานสี่เนี่ยกายเวทนาจิตธรรม หรือให้เรารู้จิตของเราเนี่ยจิตที่กำลังรู้ ลมหายใจหรือจิตที่กำลังรู้อุเบกขาอย่างนี้ หรือตัวธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานก็คือ ให้รู้ การเปลี่ยนแปลง ภายในใจเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไหม นะ ซึ่งพระศาสดาบอกว่าจิตเนี่ยเป็นละหุปริวัตตังเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว เราก็เข้าไปดูจิตเราเนี่ยที่ตั้งอยู่กับลมลมหายใจเข้าออกเนี่ย มันอยู่ตลอดไหม นะมันมีการเปลี่ยน นะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป นะ เราก็เห็นความจริงมันแล้วว่าจิตมีการเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว นะ ขณะที่มันเปลี่ยนเนี่ยเราไม่รู้ตัว ขณะที่มันเปลี่ยน แล้วก็ คิดนึกเรื่องใดเราก็เพลินไป นะก็จะรู้สึก ว่าเอ๊ะนี่ไม่ใช่ลมหายใจนี่เป็นความ คิดที่เรากำลังคิดปรุงแต่งอยู่เราก็ละ ความเพลินตรงนั้นแล้วก็กลับมารู้ลมหายใจเนี่ยขณะนี้เรียกว่าเรา เราเปลี่ยนองค์ความรู้ก็คือการละความเพลิน นะกำลังเพลินเพลินอยู่กับอารมณ์เนี้ย ก็เปลี่ยนมาตั้ง ตั้งจิตอยู่กับกายแทนนะดังนั้นเท่ากับว่าเราทิ้งอารมณ์นี้ หรือพระองค์เรียกว่าปหานะนะปหานาเนี่ยปหานมันนะ ละมันทิ้งมัน หรือเหมือนเราปัดเมล็ดพืชออกจากผืนนาเมล็ดพืชมันไปตั้งบนผืนนาเราปัดออก พอปัดออกปุ๊บมันก็ไม่มีผืนนาให้มันเติบโตขึ้นเป็นต้นนะ ไม่เจริญงอกงามไพบูลย์ อันนี้ก็เป็นมรรควิธีที่ สามารถละสังโยชน์ ทั้งเบื้องสูงเบื้องต่ำได้ในตัวเสร็จ ตัวสังโยชน์เบื้องสูงก็คือการที่เราเข้าไปเห็นจิต หรือเข้าไปเห็น อารมณ์ที่เป็นผืนนาปานกลางและปราณีต คือเข้าไปเห็นฌานหนึ่งสองสามสี่เข้าไปเห็นสมาธิระดับอารูปหรือเข้าไปเห็นจิต ที่เข้าไปรู้อารมณ์นะ จิตที่เข้าไปรู้อารมณ์จะเป็นผืนนาเลวปานกลางปราณีตก็ตามแต่เราเห็นตัวจิตละ ว่าเป็นกิริยาที่รู้แจ้ง นะ และกำลังดูตัวจิตเนี่ย ว่าความจริงมันเป็นยังไง เราก็นิ่งอยู่ดูอยู่นะ เราก็จะเห็นว่า จิตที่เราคิดว่าเป็นของเราเนี่ยเมื่อเอามาตั้งอาศัยในอารมณ์อันเดียวแล้วเนี่ย มันไม่ได้เชื่อเราไม่ได้เป็นไปตามความปรารถนาของเรา มันจะเปลี่ยนแปลงตลอด นะนั่นคือความจริงของมัน การที่เห็นความจริงอย่างเนี้ยพระองค์ก็จะถามสาวกว่า ถ้าความจริงของสิ่งนี้มันเป็นอย่างนี้เนี่ย มันควรไหมที่จะเห็นว่า นั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา ประเด็นตรงนี้ก็เห็นเห็นได้ยากเหมือนกันนะเพราะมองมองจากตัวเองเนี่ยก็ เวลาเจอพระสูตรนี้นะหรือว่า ครูอาจารย์พูดมาแรกๆเนี่ยเราก็จะไม่เข้าใจว่า สิ่งที่มันเปลี่ยนสิ่งที่มันเกิดดับเนี่ย มันไม่ใช่ของเรา เออทำไมมันจะต้องเห็นอย่างนั้นล่ะ เนี่ย อันนี้เป็นความที่ที่เราเองเคยไม่เข้าใจนะว่า ก็ก็มันเกิดดับอะ แล้วทำไมจะต้องเห็นว่ามันไม่ใช่ของเรา นะ อันนี้เรามองไม่ออก นะ แต่นั้นถ้า ถ้าเราเห็นซ้ำๆไปเรื่อยๆนะ มันจะค่อยๆเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความเห็นขึ้นมาได้ ด้วยการเห็นบ่อยๆแล้วการที่เราต้องทำในใจโดยแยบคายว่าขณะที่เราเห็นมันเกิดและมันดับไปเนี่ย เราได้ดับ ไปกับมันไหม แต่นั้นพอมาเจอพระสูตรที่พระศาสดาให้สาวกดู คนลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาเนี่ย นะ พระสูตรนี้เลยเลยทำให้ ให้ได้ความชัดขึ้นมานะให้ได้ความชัดขึ้นมา ว่าการที่เอ่อเราเห็นว่า ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราเนี่ย มันจะมีมุมมองยังไงที่จะทำให้เห็นแบบนั้น นะ มุมมองแบบนั้นก็คือการที่เราเนี่ย ไม่ได้รู้สึก เหมือนเราถูกกระทำ เป็นลักษณะของ กิ่งไม้ที่ถูกลากนะ พระองค์บอกว่าขณะที่คนเนี่ยลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาเนี่ยเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้น หรือถูกเอาไฟเผาไหม สาวกก็บอกไม่รู้สึกพระองค์ก็ถามว่าเป็นเพราะอะไร เนี่ยเห็นไหมพระองค์ค่อยๆถามทีละลำดับเพื่อจี้เราให้เกิดปัญญาให้ปัญญามันแล่นนะ ให้มันเกิดการใคร่ครวญ นะ เพราะก็มานึกถึงเราเอ๊ะเราก็ก็ฟังอย่างเงี้ยมา มาบ่อยๆแต่เราก็ ไม่เห็นว่ามันจะต้องไปเห็นว่าไม่ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเรา นะ จนผ่านไปนานๆสักพักหนึ่งเนี่ย เราถึงจะเหมือนทำในใจโดยแยบคายว่าเออขณะที่ ที่มันหายไปเนี่ยเราไม่ได้หายไปตามมันนี่ นะ เราเห็นมันหายไปแสดงว่ามันกับเราผู้เห็นเนี่ยมันเป็นคนละตัวกัน จึงบอกว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญ นะ เพราะเคยสงสัยอยู่ตลอดว่า เห็นไม่เที่ยงแล้วมันยังไงล่ะเห็นมันดับแล้วมันยังไงล่ะ เห็นมันเป็นอนัตตาแล้วยังไง มันเหมือนมันมันไม่สุดนะนะ มันไปไม่สุด อืม แต่พอมีเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตาเข้ามาเนี่ยปุ๊บมันเหมือนมันเติมเต็ม นะมันเติมเต็มความสมบูรณ์นะว่าอ๋อก็เพราะ เพราะสิ่งที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นอนัตตาคือตัวตนเนี่ยมันมีขึ้นมาชั่วคราวนั่นนะสิ เราผู้เห็นกับ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันจึงเป็นคนละตัวกัน แต่นั้นสาวกจึงบอกว่า เมื่อผู้เจ้าถามว่าเป็นเพราะเหตุใดนะเธอจึงไม่เจ็บหรือไม่ถูกไม่มีความรู้สึกเหมือนถูกเผา ด้วยไฟเนี่ยนะ พระสาวกบอกว่าความรู้สึกว่า ตัวเราของเราเนี่ยนะไม่ได้มีอยู่ในสิ่งนั้น ดังนั้น นั่นคือปัญญาที่ ที่เราได้มา จากการเห็นมันแปรเปลี่ยนเห็นมันหายไป ซึ่งเราไม่ได้รู้สึกอะไร กับ การแปรเปลี่ยนหรือการหายไปของมันเลย นะ จึงบอกว่าพระสูตรนี้เป็นพระสูตรที่ สำคัญที่ ทำให้ เเรามีปัญญาพัฒนาขึ้นมานะจากการเห็น อนิจจังเห็นทุกขังเห็นอนัตตานะว่าเห็นแล้วมันยังไงล่ะ นะ ดังนั้น พระสูตรนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่า ถ้าเห็นแล้วเนี่ย เราก็จะต้องมีปัญญาว่าสิ่งที่เราเห็นว่ามันแปรเปลี่ยนสิ่งที่เราเห็นว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันดับไป ตัวตนมันมีขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วหายไปคืออนัตตาเนี่ย มันไม่ใช่ของเราเพราะว่าเราเป็นผู้เห็นมัน ดังนั้นมันกับเราเนี่ยไม่ใช่ตัวเดียวกัน พระองค์จึงเรียกปัญญาตรงเนี้ย หรือปฏิปทาตรงเนี้ยว่าปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ สักกายะแปลว่าความยึดถือว่าตัวตนนะ ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นมันเนี่ย นะ ซึ่งเราอาจจะเคยยึดถือว่ามันเป็นตัวตนเนี่ย มันก็จะหมดไป นะ เราอาจจะ เคยเห็นว่าไอ้ อันเนี้ยเป็นของเรา นะ ดังนั้นสิ่งเนี้ย มันมีการแปรเปลี่ยนนะแก้วมันร้าวได้ นะ มันแตกสลาย ปน ไปหมดไปดับไปได้นะ อ่าดังนั้น สิ่งเนี้ย มันไม่ใช่เราละเพราะเราเป็นผู้ ดูมัน นะ ดังนั้นอาการไม่เที่ยง อาการดับไป นะ อาการที่มันเป็นอนัตตามันคืออาการของตัวนี้ นะ แต่ ปัญญา ของผู้มองเนี่ยที่จะได้คือผู้มองจะ เกิดปัญญาเห็นว่า ไอ้สิ่งที่มันมีอาการไม่เที่ยง ดับไป มีตัวตนชั่วคราวเนี่ย มันไม่ใช่ของเรานะอ่าอันนี้คือ คือประเด็นสำคัญที่เรา เราต้องเข้าใจในตรงนี้นะ ซึ่งเราจะเห็นว่าการชี้ชัดในในประเด็นนี้มัน มันไม่ค่อยมี ใครแยกแยะแล้วก็ชี้ชัดให้ให้เห็น ความชัดเจนนะออกมานะ พระองค์จะใช้คำว่าเนตังมะมะแปลว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นก็คือไอ้สิ่งที่มันกำลังแปลเปลี่ยนมันดับไปเป็นอนัตตาเนี่ยนะไอ้สิ่งนั้นเนี่ยที่มันมีอาการอย่างเงี้ยอาการอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย มันไม่ใช่ของเรา นะ และสิ่งที่มันมีอาการอนิจจังมีอาการทุกขังมีอาการอนัตตาเนี่ยมัน ไม่ใช่เป็นเราอืม และสิ่งที่มันมีอาการอย่างเงี้ยสามัญลักษณะอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ตัวตนของเราอืม เพราะเราไม่ได้ แปรเปลี่ยนไปตามมันเราไม่ได้แตกสลายไปตามมันอืม นี่ครับ นี่คือสิ่งที่ที่เราจะต้องทำปัญญาให้เกิดขึ้นในลักษณะอย่างนี้ พระองค์จึง เรียกคำสามคำเนี่ยว่าคือเรียกเนตังมะมะ เรียกเนโสหมัสมิเรียกนะเมโสวตาเนี่ยรวมกันว่า ปฏิปทา นะคือทางดำเนินไปเนี่ย นะหรือเป็นปัญญาให้ ปฏิปทาให้ถึงความดับ ดับไม่เหลือแห่งสักกายะ นะหรือสักกายันตะ นะหรือคือความ ยึดถือว่า ของเราว่าเป็นเรา ดังนั้น แก้วนี้ไม่ใช่ของเรา แก้วนี้ไม่ใช่เป็นเรา กิ่งไม้นี้ไม่ใช่ของเรา กิ่งไม้นี้ไม่ใช่เป็นเรา หรืออีกมุมหนึ่งก็คือความรู้สึกว่า ของเราไม่มีในนี้ ความรู้สึกว่าเป็นเราไม่มีในนี้ ความรู้สึกว่า ตัวตนของเราว่าอันเนี้ยเป็นตัวตนของเราเนี่ย นะตัวตนของเรามันไม่มีอยู่ในนี้ นี่จึงเป็นสิ่งที่ เป็นมุมของปัญญานะ เป็นสิ่งที่เมื่อเรามีปัญญา อย่างนี้แล้วเนี่ย มันจะเกิดการแยก นะแยกระหว่าง ธรรมชาติที่มันแปรเปลี่ยนกับธรรมชาติที่เป็นผู้มองการแปรเปลี่ยน ฉะนั้นผู้ที่มองการแปรเปลี่ยน มองการดับมองความเป็นอนัตตานั้น จะเป็นคนละตัวกัน ดังนั้นเวลาเรามองในส่วนรูปเนี่ย เราอาจจะคิดว่าผู้ที่มองเนี่ย คือจิต พระองค์จึงให้เราเนี่ยดูในท่าที่มันละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ดูรูปแล้ว ต่อไปก็ให้ดูอะไร ให้ดูเวทนานะ มีธรรมชาติคือเวทนามาให้ดู นะ ต่อไปก็ให้เข้าไปดูสัญญาความจำได้หมายรู้ นะ ต่อไปก็ให้ดูอะไรสังขารนะ ความปรุงแต่งนะ เราต้องดูให้ครบนะ ต้องดูให้ครบ ดูรูปแล้วดูเวทนา ดูสัญญา ดูสังขารนะ แรกๆเราก็ยังคงคิดว่าจิตเป็นคนดู ก็ไม่เป็นไรคิดอย่างนั้นไปก่อนก็ได้ จากนั้น ยังเหลือจิตใช่ไหมเราก็มาดูจิตอีกอ่าทีนี้เอาจิตมาตั้งอยู่กับกาย กายไม่ใช่ของเราเรารู้ละไม่ใช่ของเราแต่จิตเป็นของเราใช่ไหมลองดูว่ามันใช่ของเราจริงไหมเอาจิตมาตั้ง พอตั้งปุ๊บเช่นอยู่กับลมมันไม่อยู่มันอยู่สักพักหนึ่ง มัน เปลี่ยน ไปรู้อย่างอื่น <coughs> เปลี่ยนไปรู้อย่างอื่นปุ๊บเราเอากลับมาใหม่ อืมจิตของเรานี่ เราต้องควบคุมมันได้สิเราต้องบอกมันได้นะสั่งมันได้ เราก็เอามาใหม่มันก็เปลี่ยนอีก นะ นั่งแค่สิบนาทียี่สิบนาทีเนี่ยโอ้มันเปลี่ยนมากมายมหาศาล ทั้งที่ เราไม่ได้อยากให้มันเปลี่ยน ดังนั้น เราก็เริ่มเห็นความจริงอีกอย่างว่าโอ้ ที่เราเคยคิดว่าจิตเป็นคนเข้ามารู้แต่พอเราดูตัวจิตเองจิตก็มีอาการเดียวกับ รูปกายเหมือนกัน จิตก็มีอาการเดียวกับเวทนาสัญญาสังขาร คืออาการ เกิดขึ้นแปรเปลี่ยนดับไป พระศาสดาก็เห็นอย่างนี้เหมือนกันพระองค์จึงบอกว่า รัตยาจะทิวะสัสสัจจะอัญญเทวะอุปชติอัญญังนิรุชติ กลางคืนบ้างกลางวันบ้างนะอื่นเกิดอื่นดับ นะ จิตมโนวิญญาณเนี่ย ทั้งกลางคืนกลางวันเกิดดับตลอดเลย นะ ดวงอื่นเกิดดวงอื่นดับดวงอื่นเกิดดวงอื่นดับอยู่ตลอดเวลา ดังนั้น เราก็เท่ากับเห็นเหมือนกับที่พระศาสดาทรงเห็น ซึ่งทรงบัญญัติมา สองพัน กว่าปี ดังนั้นเราก็จะ เริ่มประเมินได้ ไม่ต่างจากการเห็นรูป ขณะที่เห็นรูปเกิดดับเราจะรู้ว่ามีผู้ที่เห็นรูปอยู่ ผู้หนึ่งแน่ ซึ่งเราคิดว่านั่นคือจิตก็ไม่เป็นไรแต่พอเรามาดูจิต แล้วเห็นจิตเกิดดับเอาละเราประเมินด้วยปัญญาแล้วว่าเฮ้ยต้องมีอีกคนหนึ่งเนี่ยเห็นจิต นะเห็นจิตมโนวิญญาณอยู่นั่นน่ะ ทีนี้ก็มาดูสิว่าผู้เจ้าเนี่ยบอกว่าธรรมชาติที่เกิดดับเนี่ยมันมีอะไรบ้าง หรือเราสังเกตด้วยตัวเองก็ได้นะอ่ารูปเกิดดับแน่นอนเวทนาสุขทุกข์เฉยๆเกิดดับแน่นอน สัญญาเกิดดับแน่นอนสังขารเกิดดับแน่นอน จิตเกิดดับแน่นอน เอาแสดงว่าเราไม่ใช่ห้าธรรมชาตินี่เลย ก็ต้องมีธรรมชาติอันหนึ่งเนี่ยที่ รู้อยู่ รู้ อาการแปรเปลี่ยนดับไปเป็นอนัตตาของทั้งห้าธรรมชาตินี้ พอไปดูพระสูตรพระองค์เรียกผู้นั้นว่าผู้ยึดติด หรือสัตตานัง นะ เป็นผู้ยึดติด ผมใช้คำว่าสัตตะหรือสัตตาหรือสัตโต นะหรือสัตตานังแปลว่าผู้ยึดติด มันมีธรรมชาติอันหนึ่งที่เข้ามายึดติดห้าธรรมชาติเนี่ย นะ ห้าธรรมชาตินี้ นะถูกรวมเรียกว่า สังขตาธาตุ หรือสังขตธาตุหรือสังขตธรรม ซึ่งมันจะมีลักษณะ เหมือนกับที่ เราสังเกตเห็นนั่นแหละ คือจะมีเกิดปรากฏมีเสื่อมมีความเสื่อมเรื่อยๆมีความดับไป มีความเป็นอนัตตา นะ สิ่งเหล่านี้ความจริงมันจะเป็นอย่างนี้ และพระเจ้าก็ พูดถึง ผู้ที่ ยึดติด โดย ใช้อุปมาว่าเป็นเปรียบเหมือนกุมารกุมารี ที่กำลังเล่นเรือนน้อยๆกุมารกุมารีก็มายึดติดเรือนน้อยๆกำลังเล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทราย นะ ตราบใดที่เขายังมีความพอใจ นะในเรือนน้อยๆอยู่เขาย่อมอาลัยย่อมเสียดาย แต่เมื่อใดความพอใจของกุมารกุมารีหมดไปจากเรือนน้อยๆแล้วเนี่ยเขาย่อมไม่อาลัย ไม่เสียดายนะ เขาย่อมเลี่ยรายกระจัดกระจายเรือนน้อยๆด้วยมือและเท้าของเขา ดังนั้น ผู้ที่เข้ามายึด ขันธ์ทั้งห้า เพราะเขากำลังพอใจขันธ์ห้า นะถ้าเขาวางความพอใจได้ นะ เขากับขันธ์ห้าก็เป็นคนละตัวกัน นะเป็นคนละสิ่งกัน ดังนั้น พระศาสดาก็ เลยบัญญัติสิ่งที่ไม่ใช่สังคตาธาตุ ว่าเป็นอสังคตาธาตุ คือมันไม่ใช่สังคตาธาตุ สังคตาธาตุมันเป็นธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้ ไม่ใช่ธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้ก็คือมันถูกปรุงแต่งไม่ได้นั่นเอง ขันธ์ห้าเป็นธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้ แต่มันมีธรรมชาติหนึ่งที่ เข้ามาเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้า ธรรมชาตินี้ก็คือไม่ใช่ธาตุที่มันถูกปรุงแต่งได้นั่นเอง ดังนั้นธรรมชาตินี้ พระองค์ก็บอกว่าอาการของมันเนี่ยเกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏ นะ ไม่ตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏดังนั้นเราก็จะเห็นว่าธาตุเนี้ยนะ เราจะรู้สึกถึงความที่มัน นิ่งมันไม่มีการแปรเปลี่ยนไม่มีความหวั่นไหว นะไม่มีการมาการไป ดังนั้นการมาการไปก็จะมีอยู่ ฝั่งนี้ฝั่งเดียวคือ ตัวของขันธ์ห้านะ อันนี้ก็อยู่ที่เราเราทำในใจ อยู่กับอานาปานสติรู้ลม และคอยละความเพลินเรื่อยๆละความเพลินเรื่อยๆจนทั้งการละความเพลินมันเร็วขึ้นไวขึ้น นะ เร็วขึ้นไวขึ้น จนกระทั่งเห็นการเกิดดับ นะ ของทุกสิ่งทุกอย่าง นะของนามรูป จนกระทั่งเห็นครบ ถึงจิตมโนวิญญาณ ทีนี้เราก็จะเริ่ม เข้าใจด้วยปัญญาว่าเฮ้ยมันต้องมี สิ่งหนึ่งเนี่ยที่มัน เห็นไอ้ห้าตัวนี้อยู่ นะ ไม่ต่างจากการที่เราเคยเห็นรูปเพียงอย่างเดียวเกิดดับ การที่เราเห็นรูปเกิดดับเราก็รู้เลยว่าต้องมีผู้ที่ เห็นรูปอยู่สังเกตรูปอยู่ นะหลักการเดียวกันก็เหมือนกันนะ ดังนั้นตรงนี้จึงเป็น นิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้น นะเป็น ปฏิปทาเพื่อดับ ความยึดถือว่าตัวตนนะดังนั้นความเข้าใจผิดในความเป็นตัวตนในรูป ร่างกายของเรา ดินน้ำไฟลมในเวทนาที่มีสุขทุกข์เฉยๆ ในสัญญาคือความจำได้หมายรู้ในสังขารคือความปรุงแต่งในวิญญาณคือกริยาที่รู้แจ้งเนี่ยมันก็จะหมดไป นะ พระองค์จึงบอก ทีเนี้ยพอรูปตายเนี่ยเธอจะไม่ตายไปตามรูป นะ พอจิตมโนวิญญาณดับเธอจะไม่ดับไปตามวิญญาณ ตัวผู้ยึดติดก็จะรู้จักตัวเองขึ้นมานะ เท่ากับว่าจริงๆพวกเราทุกคนเนี่ยมี มีสภาพธรรมเนี่ย เพราะทุกคนเนี่ยถูกเรียกว่าสัตตานังคือเป็นผู้ยึดติด นะ ยึดติดขันธ์ห้า ดังนั้นหน้าที่เราก็คือวางความพอใจการจะวางความพอใจได้ต้องเห็นโทษ โทษของสิ่งนั้นที่จะทำให้วางความพอใจได้เด็ดขาดก็คือ การเห็นความเป็นอนัตตา การจะเห็นความเป็นอนัตตา ก็คือต้องเห็นความดับ การจะเห็นความดับต้องมาจากเหตุคือเห็นความเสื่อม การจะเห็นความเสื่อมก็เพราะมาจากเหตุคือเห็นเกิด นะเมื่อสิ่งนั้นเกิดมันจะเสื่อมเมื่อเสื่อมมันจะดับเมื่อดับมันคืออนัตตา เมื่อมันคืออนัตตาเราจะรู้ว่านั่นไม่ใช่ของเราเนตังมะมะนั่นไม่ใช่เป็นเราเนโสมัสมิ นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรานะเมโสอัตตา ก็จะเกิดนิพพิทา เบื่อหน่าย วิราคะคลายความพอใจโวสักคะการสลัดคืน นะ นี่ก็คือสิ่งที่เราจะได้มาถ้าเรากระทำในใจอย่างถูกต้องแล้วก็ มีมุมมอง ปัญญาอย่างถูกต้องในการมองขันธ์ทั้งห้านะ ซึ่งอาศัยการ กระทำให้มากเจริญให้มากทำบ่อยๆเราถึงต้อง หมั่นเดินจงกรมนั่งสมาธิ นะ ขณะที่เดินจงกรมนั่งสมาธิก็คือต้องทำในใจให้ถูกต้องไปด้วย นะ